มาพี่น้องจ้ากินตำด้องแด้งน้ำทิพย์แซ่บๆนำกันจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนค่ะ มาพอกันทิพย์แล้วจะพี่น้องกับแซ่บนัวครัวนางทิพย์นะคะ มาพี่น้องคะเอื่อยบุญนึงนั่งอยู่ข้างนี่บ่เห็นมันเต็มจอ
เพราะว่าเป็นลิงจ้ะ
<laughs> มามาพี่น้องไปซื้อของมาแล้วทิพย์กับนัดแม่น้องหนูรินแอบไปซื้อของมาสองชั่วโมงนะคะให้สามคนนี้อยู่ร้านพี่น้องจ้า ให้หน้าคุณหน้ากับเอื่อยอยู่ร้านก็ได้เฝ้าไปเฝ้ามาก็ได้หิวข้าวพี่น้องขอจวดก่อนมื้อนี้มากินเลยกินเลย
กินกินกินค่ะกิน เอาไปจ้ะเอาไป
กินแล้วยกหนึ่งค่ะ
ตะวันพากินข้าวพี่น้องอุ้ยเป็นตาจอยเนี่ย
ก็เลยกินข้าวก่อนเหรอ
บักม่วงกับเมิดหน่วยพุ่นน่ะบักม่วงตัวนั้นมากินกับป่นค่ะป่นกับเหลืออยู่
อ๋อ มากินข้าวไอ้ว่างข้าวว่าง
ลายกินแน่ ให้ยายกินด้วยตุนกินเร็ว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 
อืม เดี๋ยวลองแดง
มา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 ขอกินแน่
อืม
ตำน้องแดง
อืม
มามามา
ครับ
อิ่มกับสิกินคือเก่าล่ะพี่น้องมักตำบักหุ่งค่ะ แซ่บหลาย
แข็งหมูบาด น่าจะได้ไปเลย เข้ากันคักเลยพี่น้องแต่มะฮุงกับก๋วยเตี๋ยว
เผ็ดแต่วะ
แซ่บจ้ะ
เผ็ดแต่แซ่บ
เป็นยังคือ บ้านมีเสียงคุณ
อืมเสียง
พัดลม
น้ำตั้งหากเหรอ
พัดลม
อืม ครับ ไปกินทุกมื้อก็ได้แต่ในทิพย์
มือละสามเวลาเนี่ย
ถอยลงพาลงพาลงมาเสีย
อืม
อือฮึ
อืม อืมมันนั่นเนี่ย
อือฮึน้ำพริกแซ่บแซ่บ
ต้องแดงยังไงต้องแดงกระโดดตัวซอย
อืม
อันนั้น พักกันแซ่บ
นึกว่าพี่แกกำมือหนึ่งเลยล่ะ
อืม อืมไม่เหลือง ลูกค้าเขาจะพี่น้องมือลูกค้าไว้นะ
เอาไม่ตรงไทย
ไข่นั่นไข่เข่า
ใช่เขา
นั่นเจ๋ง แกงไม่ได้ลงจับแกงกินกับตำบักหุ่งด้วย เผ็ดฮ้อน
โอ้แห้งเพชรกับหอนใส่กัน
มันก็เพื่อเดียวกัน
นั่งไห้แท้
แหวนอีหอนแม่งตัดเตา
อืม
ไม่ใช่
ไม่เลย
ไม่กว่า
หอยอะไรคุบเซล พริกรสดีได้
เออน้ำมันเก็บ
ขอยาวขอยาว
เมื่อคืนก็ได้อยู่เด้
อืม
เก็บแม่งเตาเมื่อคืน
อืม
เสียงบินส้นรถบินอัน ส้นนั่นกลางกลางกลางทางอยู่มันก็เตาจะมาใส่ลายกระดอกกระเดียด
อืม อืม
ฝนตกไม่รับเตามาก
ก็พอผู้ใดเอามาให้เหรอ
น้องตังเม
เออพี่ตังแม่เอามา
ตังเมมากินกับแซ่บ อันนี้แห้งแบบธรรมศาสตร์คือกัน
ไข่ นี่ไข่ตอนนี้บ่อ่อนแล้วมันแข็ง
อืมแบบ
อืมน้องกินบักหุ่งดีดีพี่น้องว่าย่านเด้
อืม
บ่สู้บ่สู้
บ่ได้ดอก
เอามาไหมงามงาม
คือแต่กระแซ่บ
ไม่ยังไหม
เอาพริก
ไป
เอาวะ
เอา
ไม่ให้
อย่างที่อื่นล่ะ
งามยัง
ไม่แข็งแล้วมั้ง
ไม่ไม่ไม่สิแซ่บกว่านี้
อืมไม่สน
เดี๋ยวมากินสู้พี่น้องเบิ่งหน่อยแซ่บอีหลีบ่
<laughs>
ถามให้เด้อล่ะมันมีแบบอบละ
อืม
ไฮโซยังบ่ได้เข้าไปเฮ็ดบ้านอยู่ค่ะพี่น้องมื้อนี้ย่างอยู่ข้างหลัง
อืม
ก็เลยบ่ทันได้เข้าไป
โอ้
มันร่างอยู่ข้าง
ขอจากล่างให้เด้อเดี๋ยวมาปิดเตา
เอา
มันใหม่หมดละ
เสียงกูได้ไอก็เสียงกูเฒ่านี่ล่ะ
ถ้าบ่เฒ่าดอกแต่เราคืออึง
โอ้ย
ไอ้บอกมากอะเอวเอว
อืม อืมงามอีหลีพี่น้องจ้าพุ่นน่ะเอื้อยข่อยประสดข่อยพี่น้อง
กินบ่หมดเถอะ
ปาดโถ งามอีหลีนัดเอ้ยเอาไหมนัด
อืมเดี๋ยวมาเป็น
อืม
อืม
อุ๊ย
อืม
ยำบันบักทั่ว
ย่าน
แบบหอม
มันกินเราพริก ว่ายังไง
นี่ค่ะ อืม
อืม เอ็ดป่ะเนี่ย
เนาะ
เอ็ด
กินยังบ่เผ็ดเนี่ย
อื ม โอ้ยพี่น้องอายันเนี่ย อืม
มันอร่อยจริงๆเมื่อไหร่กินบางอย่างเนี่ย
อืม
ลองกินเบิ้งค่ะ
อืมประมาณ ให้กินยังยังค่อยมากินกะปิ
กินพริกก็ได้ตัว
ก๋วยเตี๋ยวกับ อันนี้มันเข้ากันดีกับกะปิกับ
อืม
กรุงเทพหากินยากยากเป็นบางร้านเนี่ย
อืม
บางร้านแห้งก็บ่มีผักบางร้านก็มีผัก
แม่น น้อยมากที่จะมีผัก ผักจะไม่อยู่ใจของถั่วงอก
มันวางข้างหลังเป็นบางร้าน
อืม
อืม
ว้า มันเหมือนเราหอนหอนใช่กัน อ่า
อืม โอ๊ย
กินแม่กินเด้อคนพักกันอิ่มมันบ่
อืมอิ่มจ้ะ
บ่ถาเว้ย
โอ๊ย
ผ่านหัวจำปนไปมาหนึ่ง
แขก แขกบ่เข้าร้านก็ไปจุ่มหัวกันฟ้าวซุยแล้วพี่น้องเอ้ยแซ่บหลาย กินมะม่วงกับป่นหมดเป็นหน่วย
คุยปนเกือบว่าเป็นถ้วย
แต่ว่าอีกการบักเขือสามหน่วยคำเอ้ยสาม สามหน่วยหน่วยละสามคำ
สองคำหน่วย
หน่วยละสามคำ ถ้าเรากินมันน่ะแซ่บอีหลี
แล้วพ่อเพิ่นอิ่มเลยไหม
อยู่สตาร์กันเด้อเอาตัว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 แย่เอาแท้เอาล้อเอาล้อ เดี๋ยวพานั่งไห้ตัวนี้
ไอ้กินเขาติดแล้วแม่นบ่ อืม
กินเสร็จยังลูกศิษย์ต่อ
ลูกชิ้นปลาเสียบไปแล้วค่ะ ลูกชิ้นปลามารุ่นนี้ใหญ่มากเลย
อืม
เป็นแบบ
อ่า
อืม
กินให้หมดเด้อพี่สวยนี่
อืม
บ่อยหมดบ่อยเลยนะ
ได้เด้อเหมือนเมื่อต้องเกือบยี่สิบแล้วไง
หายแล้ว แต่สีแหละ
มันไม่กล้วยอ่อยได้ไงอ่ะ
พ่อหำพ่อหมัม
พ่อมามัมพ่อพ่อพ่อมัมมัมพ่อ
ฮะเพชรจะหอนใส่กันปลาทั่ว
อืม
ขี้มูกกับพ่อขี้มูกพี่น้องจ้าขอโทษได้หลาย
ถ้าน้ำขวดหมกพริก
เธอรับขวนบักพริกเออ
โอ้ยไฮโซบ่สูพี่น้องมันก็ตำบักหุ่งกัน หลงแท้ ผู้ใหญ่บ้านไปหัวล้านมาสิ
อืม
บ่ต้องฮือกูว่าแล้ว เบิ่งรถ มันสิเอิ้นมันสิเอิ้น
อืม
ยายแกนยายแกนอยู่สิ
เดี๋ยวคอยดองแดงคอยลงหัวข้อ
ตำหูกับเผ็ดเผ็ดพี่น้อง อืม
เจียวก็แซ่บแซ่บ
มันทิพย์พาเฮ็ดอีหยังเพิ่นเผ็ดอยู่ผู้เพิ่นเจ้าของกับเผ็ดนำ
ว่าให้เฮ็ดหยัง
มันจังแสบด้วย ยังมันขึ้นลูกก็สิว่ามันขึ้นกินแต่บักฮุงก็ว่าปลุกหล่ะ พ่อกับแม่สู้หาสู้หากัน ลูกว่ากินแต่บักฮุง เรื่องพี่น้องอย่าไปกินแต่บักฮุงยามเลิกให้ลูกฟังเด้อ
มันสิแอวกิน
อืม
อืม เย็นมันค่อน อืม โอ้ยคำละหน่วย
พอแล้วกะปิมันสิหมด
ไปเอาของเจ้าของมา
ปรับค่ากะปิเด้อกินอัน
ไปเอาของเจ้าของมา
ก๋วยเตี๋ยวถ้วยเดียวหมดกะปิกระปุกหนึงเนี่ย
พี่น้องฟังเลยจะกินกะปิหลายมันจะปลาฟากะปิ บ่เล่นบ่อีหลี
เมาอีหลีนี่ล่ะ
ว่าหมดอีหลี
อะไรที่มันเหม็นๆเธอชอบเนาะ
โอ้ยอัน ก๋วยเตี๋ยวสามสิบห้ารวมกะปิพร้อมเป็นหกสิบ
แม่ค้าร้านนี้โหดโหด
เอาพริกสิบบาท
บักพริกบักพริกด้วย
กินได้บ่พริกก็ได้จ้ะ
ว้ายตำน้องแดงก็แซ่บทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ห่วยแมงวันแหม ห่วย อ่ะคือหาคือหาแล้วบัด
อืม
อ้าเผ็ด
อืม
เผ็ดกระหอนใส่กันพี่น้องมันยังดอก
ว้าย
เจ้ากับเผ็ดตียาย
เขาเผ็ดตำบักหุ่ง
เออมันมันคือจริงแล้วมันเดี๋ยวผม
บ่เห็นเจ้ากินก็ยังเผ็ดกว่าเจ้าอีก
เอ้ยใส่ไหนวะ
ต่างเรียนน้ำแม่มันดีเนาะ
เดี๋ยวผมงามเนาะ
อันนี้ลูกไม้หล่นมาไกลต้นอันนั้นลูกไม้หล่นไกลต้นนั่นน่ะ เราบ่คือกันกับแม่เราอยู่ดีพี่แต่ว่า
เป็นหยัง
เราคืออึ่งแม่เราคือ
โอ้ย น่ากลัวเลย โอ้ย
โอ้บากเลยนะ
ชอบคนอวบๆสิว่าคนอ้วนแล้วก็ย่านเครียด เข้าใจหยอกอยู่
บ้า สงสารมากพี่ตะวันเนาะ ชอบคนอวบ
นั่นน่ะมีแต่คนสวยๆติจะมักผู้อวบให้ว่าติ น้องก็จ่อยโพดเลยนั่นแหละวะ
ตั้งแต่คนเริ่มต้นยันคนสุดท้ายแล้วว่ะ
ยัง
บ่ มานางแท่นจะเอาน้ำมากิน หิวน้ำ
ถามอ่ะ อืม
เบา
ก็เลยจะพี่น้อง
สอง มาบ้านแล้วก็โทร
สุดท้าย
ไป อืมโดนแล้ว ลาพี่ลาน้องให้ไหนเด้อ แม่บอกว่าแหละ แล้วถ้าเผ็ด
มาสะพอนลาพี่ลาน้องให้เอื้อยแม่
ตั้งแต่น้อง
ไม่อยากอยู่
บายบายจ้าเอา
เอา
กำลังไงโบด หาหาแห้งแท้
ก็คือใหญ่บอกเนาะพี่น้อง
มีแฮง
บอกอยู่เมื่อคืนยายจะไปกินตำบักหุ่ง
สำหรับคลิปนี้เห็นตัว
พอกับแม่กินตำบักหุ่ง
โอเคพี่น้องจ๋าอิ่มแล้วสำหรับคลิปนี้ก็มากินรอพี่รอน้องคือเก่าค่ะไว้พอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ บอกกันสิลงว่ามันมันมันเผ็ดเนาะเดี๋ยวมีเวลาไปตอบคอมเมนต์คือเก่าพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายบ่เห็นไหนเห็นแต่มือก็ได้